ผมดูเฟซท่าน ผมไม่เคยมีใครเป็นเพื่อนเฟซณเวลานี้ในเครื่องนี้ คนแรกคือท่านอานันต์ชัย ท่านบอกว่า ข้อแรก ผมไม่ผ่านนะ ผมไม่ได้ให้ใจท่าน แต่วันนี้ผมให้ใจท่าน จริงๆแล้ว วันนี้ ผมรู้ท่านจะแถลงประมาณ 10 โมง ผมตั้งตารอที่จะฟังแถลงของท่านอนันต์ชัยชัยเดช ผมให้เกียรติท่าน แต่ท่านอ้างว่ายูทูบเบอร์ เอาชื่อเสียงของท่านไปเผยแผ่ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเสียหาย ผมอยากจะอธิบาย ให้ FC ทุกท่านที่บอกว่าเป็น FC ที่บอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ อยู่สายลุงพลเนี่ย ที่รักลุงพลป้าแตนเนี่ย รักนักรักหนาเนี่ย ที่บอกห่วงลุงห่วงป้า แต่เอาชื่อเสียงของท่าน ไปย่ำยี ไปทำให้ท่านเสียหาย ผมถามหน่อยเวลาท่านแถลงแบบนี้ ท่านไม่รับทำคดีลุงพลป้าแตนแล้ว ยืดอกออกมาครับ ยูทูบเบอร์ช่องไหนที่เอาชื่อเสียงของท่านไปยำ ไปพูดให้ท่านเสียหาย คนจริงต้องกล้าทำกล้ารับ ถ้าไม่มีพวกเราผมไม่ว่า พวกเราอยู่กันได้ ท่านบอกว่าเช้าเนี้ย ท่านเห็นผมขายของขายสินค้า เพื่อที่จะเอาเงินไปจ้างทนาย5 ล้าน 10 ล้านอะไรประมาณนี้ ผมยังไม่เคยพูดเลย ขายสินค้ามันเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วกับว่าแต่ผมมีผลิตภัณฑ์ผมก็ต้องขายผลิตภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นชามาดี้พีทลูทีนแซดบายมักมีรีอา กาแฟกุกกอก ผลิตภัณฑ์ทีพีสกินบริษัทมนโอมโฮมซับ ผมขายทุกวันอยู่แล้ว แต่ผมไม่เคยพูดว่าผมจะเอาเงิน ที่ขายผลิตภัณฑ์ ไปจ้างทนาย5 ล้าน 10 ล้านผมไม่เคยพูดครับ ข้อที่หนึ่งที่ท่านให้มา คืออะไรพี่นาที ให้ใจ
ใจให้ใจ
ผมจำได้ครับ ผมดูเฟซท่าน ผมไม่เคยมีใครเป็นเพื่อนเฟซณเวลานี้ในเครื่องนี้ คนแรกคือท่านอานันต์ชัยชัยเดช แต่ผมตีความ คำพูดท่านไม่ออกหมดทุกคำเลยครับ เพราะผมจดมาน้อย ผมไม่ใช่นักปราชญ์ ผมเรียนให้ท่านทราบแล้วกันว่าผมไม่ใช่นักปราชญ์ วันนี้ผมได้ฟัง การแถลงของท่าน ผมขอบคุณ ขอบคุณที่ท่าน ให้ใจผม ข้อ2ข้อ3ท่านบอกว่า ข้อแรก ผมไม่ผ่านนะ ผมไม่ได้ให้ใจท่าน แต่วันนี้ผมให้ใจท่าน